สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Blox Fruits อีกแล้วนะใน Roblox นะทุกคนใน Roblox แล้ววันนี้แล้วก็ได้ย้ายเกาะมาแล้วนะทุกคนผมเวล1575แล้วเนาะ อ๋อเราต้องมาฟาร์มนี้นะทุกคน มาแปลงร่างเลยครับ แล้วก็เปิดฮาคิสังเอ้ยไม่ต้องเปิดฮาคิสังเกตก็ได้ว่ามันอ่อน <laughs> ว่ามันอ่อนทุกคน มา ตรงไหนต่อ จับจับ ปุ๊บตรงนี้ครับทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เคยมาฟาร์มก่อนนี้ทุกคนเราก็ยังไม่รู้ว่า บอทมันอยู่ตรงไหนบ้าง ตอนนี้ก็มาฟาร์มที่เกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จุ๊บแล้วก็
อเมซอนลิลลี่ เกาะอเมซอนลิลลี่
เก ก็เมซอนลิลลี่นะครับทุกคน ที่ตอนนั้นเราบอกว่าเกาะอเมซอนลิลลี่อะไรพวกนี้นะ มาทุกคนแล้วก็ฟาร์มนี้เดี๋ยวนะบอทมันมีแค่นี้เองเหรอทุกคน
อะไร
บอทมีแค่นี้เอง
ใช่มันมีแค่นั้นแหละ
แล้วก็ตีตรงนี้ต่อทุกคนจึ๊บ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  แต่มันก็ฟาร์มง่ายนี่ จึ๊บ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  ปึ๊บ เนี่ยทุกคนแล้วก็มาโจมตีเจ้าบอทแบบนี้ต่อนะครับทุกคน บอทแบบอ่อนๆ ฮือๆบอทอ่อนๆ แล้วก็มันโจมตีเจ้าบอทตัวนี้นะครับ บอทอ่อนๆเวล1576แล้วทุกคน เราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็มารับ quest ฟาร์มอันต่อไปเลเวล1600เลยเหรอ อีหนักเกิน แล้วก็ย้ายที่มาฟาร์มที่เดิมครับ นี่แล้วก็มาฟาร์มเจ้าตัวที่ไกลๆ จึ๊บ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  นานแสนนานทุกคนกว่าจะได้เลเวลเท่านั้น เลเวล1600เนาะ ฟาร์มยากทุกคนตรงเนี้ย มีแค่บอท1 2 3 4 5มีแค่บอท5ตัว
มี6 7นี่แหละ
ไหนอะตรงไหน
แต่ต้องไปอีกทางหนึ่งต้องไปอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ มันไปแค่ด้านเดียว จับจับแล้วก็ตรงนี้นะครับตัวที่5ตัวสุดท้าย จับจับจับ จับแล้วก็ กลับไปฟาร์มตัวเดิมต่อเนาะ นี่ตัวนู้น warp เลย warp ตัวที่ warp แบบสบายๆนะ แล้วก็มาฟาร์มด้านนี้ มันไม่ได้ใส่ชุดนะก็มีซอมบี้เหมือนคนป่านะ นี่ตัวใส่ชุดเหมือนคนป่านะทุกคน ชุดเหมือนคนป่า แล้วเราก็มาฟาร์มนี้ต่อแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจับเคเวล1577แล้วทุกคน เอาวันนี้เอาเวล1580ละกันเพราะว่า เราเพิ่ง cast เกมไปแค่3 นาทีเองมันจะน้อยเกินไปนะเอ้ยรับปิด quest มา เดี๋ยวก็จะมาอัพ status กันเนาะว่าเราจะอัพอะไรดีนะ นี่ warp ไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ ทุกคนมาแล้วก็ตรงนี้ฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับฟาร์ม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  นี่ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ย้ายที่ bot 5ตัว ฟาร์ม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 ก็ ลาก bot มาเลยฟาร์ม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  bot ตัวนี้วิ่งเร็วเนี่ย แต่ผมวิ่งเร็วกว่าจบ มาดิโอ้โหเมื่อกี้เขาตีผมโดนนะ HP ก็ไม่แรงนะ แต่ warp ไปเลย warp ไม่ได้เหรอโอเค ถ้าตอนนี้ warp ไม่ได้ก็ เดินทางกันต่อจึ๊บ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  ฟาร์มไปชิวๆสบายๆแต่ warp ไม่ได้แกโอเค นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม มาทุกคนแล้วก็ มาฟาร์มสาบตัวนี้ต่อ เอาฟาร์มที่ตัวนี้ครับ เวล1578แล้ว นี่ dark เป็นผม mastery 454นะครับ เลเวล1600นี่ก็ไปฟาร์มไหนเนี่ย เลเวล1600ผมไม่รู้ฟาร์มไหน นี่ทุกคนแล้วก็มาฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆนี่ก่อนนี้เป็นบอสอเมซอนลิลลี่ใช่ไหมทุกคนมันเป็นบอส แห่งอะไรนะ บอสความรักใช่ไหม จึ๊บจึ๊บจึ๊บบอสชผล
แฮนค็อก
ฮะ
แฮนค็อก
แมนคอกนะทุกคนชื่อว่าแมนคอกนะจึ๊บจึ๊บ
แฮนค็อก
แฮนคอก
โบอาแฮนค็อก
ไอ้ นั่นแฮนคอกโจมตี ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ กลับไปฟาร์มที่เดิม ว้าไปเลยเพราะว่าไม่เสียเวลา เนี่ย แล้วก็มาฟันคนแบบนี้ต่อเฮ้อเฮ้อครับจึ๊บ แล้วก็มาฟาร์มคนแบบนี้ต่อ จับจับ ทำไมแบบนี้ถือดาบแล้วดาบมันหลุดเหรอ อ๋อ ดีเนี่ยดาบมันหลุดด้วยเวล1580แล้วครับทุกคน แล้วเราก็ ฟาร์มตรงนี้บิวอัพจัดมา นี่คือ skill ดิงนะครับ แค่นี้ ไม่ฟาร์ม กินนี่แหละโอเคทุกคน มาทุกคนมาอัพ stat กันนะ item ผมมีอะไรบ้าง <laughs> นี่คือผลของผมนะ ก็จะมีผลแมกมาผล rubber ผล love ผล light คือผลแสงนะผล diamond ผลผี ผล dark ผลเอ้ยผลม่วง ผลของหนวดดำนะครับ ผล sand fruit ผลของอะไร ผลของ Crocodile อันนี้ Ice Fruit ผมจำตัวไม่ได้ Flame Fruit ของเอส Smoke Fruit แล้วก็ Bomb Fruit แล้วก็ Spring Fruit แล้วก็ Chop Fruit แล้วก็ Spin Fruit นี่ก็ตรงนี้ก็จะมี Candy Bones แล้วก็ Electron แล้วก็มี Mystical Droplet แล้วก็ Gunpowder แล้วก็ Return แล้วก็ Escape Matter <laughs> ตัวนี้นะก็จะมี Dark Blade Bisento Saber Dark Body Kitty พิฟ Cutter Dust คาตานะคาตานะดีฟุตขี้เกียจอ่านแล้ว โอเคทุกคนมาอัพ stat กันเลยนะพี่นัท stat อัพยังไงน้องรับ
มันไม่เป็นหรอก
ไม่ใช่ แต่ว่าจะอัพอะไร อัพพลเนาะอย่าบอกนะว่าอัพนั่นนี่มันปรับเป็น20นะอ๋อมันปรับหนึ่ง ตอนนี้ก็อัพ stat ไปรัวปรับเป็น20เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ปรับเท่าไหร่20อ่ะ200อ่ะอย่าบอก25อะไรอ่ะใส่ไอทำไม
เอาให้หมดไปเลย โอเค
โอ้โหเกลี้ยงนะครับทุกคน ไหน ว้าวทำไมไม่อัพดาบสัก mastery หนึ่งล่ะ
เมื่อดาบมัน ดีแล้ว
โอเคทุกคน ซึบจุ๊บทุกคนเราจะกระโดดไปข้างในนะทุกคนผมจะกระโดดไปข้างในจริงๆ
ถ้าอัปดาบไม่แกตันเลยนะ
ใช่ทำดาบตันเลย
<laughs> โทษทีลืม
เอาแล้วชิบล็อกค้างเงี้ยทุกคน ชิบล็อกค้าง แบบนี้ตากระพริบไหมเนี่ยทุกคน ดูดิ เฟรนอาร์ตนะ PPPP เหรอ โอ้มาชมวิวหน่อยสิ เข้าได้ไหม นี้ ยิงไปเซฟปั๊บ ผมไม่เคยเปลี่ยนอาวุธปืนเลยเนี่ยปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม โอเคทุกคน มาทุกคนสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายยูฮูเฮ้ stay tuned นี่ทุกคนหมัดมังกรนะครับเป่า มังกรดีมากเลยนะครับให้เลยนะบ๊ายบายยู